สวัสดีจ้า ช่องยายไหม Official จ้าครับโดยแอดมินปาโกสุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ มารายงานครับมื้อนี้ครับ เป็นวันเดินทางครับพี่น้องครับ วันที่เก้าครับ จุดหมายปลายทางเฮาก็คืออำเภออู่ทองครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ปั๊มปตทครับ ภูสิงห์ครับพี่น้องครับ ปั๊มปตทภูสิงห์จอดให้ลูกๆครับ ตุนเสบียงครับเพราะว่าเราจะวิ่งยาวๆเนาะพี่น้องเนาะครับตุนเสบียงครับก่อนเดินทางยาวๆครับห้าร้อยกว่ากิโลพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันเด้อห้าร้อยกิโลครับ วันนี้เป็นวันเดินทางครับ ผู้บริหารเพิ่นบอกให้เฮาไปพักอยู่ที่จุดที่เราจะแสดงเลยว่าซั่นก็ยังบ่รู้ว่าเขามีงานบ่สิได้พักบ่นะครับ ต้องลุ้นนาทีต่อไปชั่วโมงต่อไปครับ พี่น้องครับ คุณยายไหมไปได้หยังน้อมาให้กินบัดนี้ เราได้หยังบุมาโอ้กาแฟโอ้เราคือสลาดแท้เออนั่นเออหวัดดีจ้ายายใหม่
สวัสดีค่ะ
โอ้
กาแฟเดินทางค่ะ
คุมดีๆเด้อกาแฟก็ได้ เขาควงเท่าใดก็นำคุบแต่แก้วกาแฟเจ้า <laughs> เขาควงบัดใดก็นำแต่คุบแก้วกาแฟอยู่เบิดครับพระเอกเฮาไปก่อนหมู่แล้วครับพี่น้องครับ แนมบ่ทันครับ มีแต่จุดมุ่งหมายมีแต่คิดว่าสิฮอดก่อนหมู่ก็เลยไปก่อนหมู่แหละครับปาลัดครับหมู่เขาเข้าปั๊มเจ้าของแล่นลวงเซ้ยครับ เออเอาออกจากนี้บ่มีปั๊มแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นแล้วครับปราสาทพุ่นแล้วครับคันสังขาก็สิอยู่ทางขวาก็สิบ่ขึ้นที่สูงก็สิว่ามันยูเทิร์นก็สิบ่เข้าให้เด็กน้อย ครับก็ว่าสิแม่นยาวพู้นแหล้วไปฮอดพุ่นก็ชั่วโมงกว่าๆเด็กน้อยก็บ่ลุกแล้วครับ นอนแล้วครับบ่ลุกแล้วพระเอกเฮานี่สุดยอดอีหลีครับ ไปไปเหมือนเดิมหมู่เขาบ่ยอมเขาสิแม่นแนมบ่พ้อบ่จัก
นะ
พญารัตว่า
ผมว่าเราไปผิดทางเขาเรา
บ่เราออกมาดีเมื่อกี้นี่ เห็นเราชะลออยู่แต่ว่าหังคือสิแม่นแนมบ่เห็นพ่อใหญ่โก้ล่ะคือย่านบ่ทันพ่อใหญ่โก้ลิ้วล่ะ
<laughs> ยันบ้านไม่ใช่โก้ไปแล้ว
เออ เออ
ไม่ใช่โก้ว่าไปแล้ว
ไปแล้วเมื่อกี้นี่
ยันแล่นบ่ทันปลาโก้ยัน
แม่น ย่านบ่ทันเฮาบ่งส่งเฮาลี่ติล่ะ เสียงสนเพิ่นติล่ะ
แน่บ่เห็นรถบ่อยาก
เออเนี่ยบ่เห็นรถก็เห็นรถก็สิเข้าอยู่พุ่นละปราสาทพุ่นละเออ ปราสาทพุ่นละพอได้ใส่ไงเล่าพ่อใหญ่รัฐดาราเออ โอ้ปั่นกินข้าวแล้วทั้งนี้ให้แม่เอาข้าวต้มมาให้ให้แม่เอาข้าวต้มมาให้
พริกน้ำปลาหวาน
เออเอา
เหยียบปลา
โอ้ได้ปลาแล้วเมื่อคืนพริกน้ำปลาหวานบ่มีปลา <laughs> นวนวลแต่กระเบาโอ้นวลแต่ไอ้กระเดาสะเดากับน้ำปลาหวานเออเอาแดดเดียวแซ่บคักแล้ว
ซื้อหมูเก่าเลย
อืมครับปลาคอแดดเดียว ห้าร้อยกว่ากิโลพี่น้อง ไปเรื่อยๆ โชเฟอร์นายหนุ่ย นายบอน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ผมกันเดินทางผมบัดอาหารหนักแนวนี้ผมบัดบ่ค่อยสะดวกปานใดครับ เน้นอาหารเบาๆไปก่อนครับ เพราะว่านั่งนานนานนี่ท้องมันอืดพี่น้อง เทิงเป็นโรคกระเพาะอาหารนำแหน่ครับ คันบ่หิวอีหลีก็กินบ่ได้ <laughs> ครับ จอดอยู่นี่สามคันครับ ส่วนทีมงานคอนวอยกำลังจะทยอยออกมาครับ ก็ยังทยอยออกมาครับ ก็ไปไผไปมันล่ะครับ ไปเป็นขบวนแหน่ มันก็จอดบ่พร้อมกันก็นัดเจอกันก็พู้นล่ะครับ หม้องที่พักที่เซาหรือว่าตอนกลางทงกลางทางมีหยังก็จั่งค่อยประสานกันครับ โทรหากันเอาครับผม เพราะว่าแต่ละที่แต่ละหม้องแต่ละบ่อนเนาะ ลูกลูกเพิ่นก็สิ ภารกิจแต่ละคนสิบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนก็ปวดหนักปวดเบาครับ จอดท่ากันก็บ่ได้เดะ เพราะว่าจำกัดในเรื่องน้ำมันแหน่จักหน่อยก็สิท่ากันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็สิยาก เพราะว่าคันได้ติดเครื่องก็มีแต่ยาวอย่างเดียว คันจอดก็ต้องดับอย่างเดียว <laughs> ครับ ตอนนี้รอลูกลูกเพิ่นทำภารกิจส่วนตัว นอกจากว่าเพิ่นปวดหนักครับ ปวดเบาเพิ่นจั่งสิโทรมาบอกพ่อใหญ่โก้ว่าพ่อ เอ้อ จอดให้แหน่เด้อ อีหล่าปวด เพิ่นว่า เออ ก็จั่งหาทางให้เพิ่น เพิ่นสิใช้คำแทนตัวว่าอีหล่าเบิดแหละครับ ลูกสาวลูกชายผมอยู่เทิงรถนี่ <laughs> อีหล่าปวดเพิ่นว่า จอดให้หนูแหน่พ่อซั้นตั่วครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่าป๋าโก้กับลูกลูกครับ มีแม่มัยมานำครับ ก็รู้สึกว่า ดีกว่าปีกายแหน่ครับ ปีกายเขา เขาก็เกร็งเกร็งป๋าโก้เนาะ เขาก็บ่ค่อยอยากเว้าอยากจา บ่ค่อยอยากอันนี้นำปานใดครับ มาดเพิ่นก็แฮ่งคืออยู่แล้วพ่อใหญ่โก้ สุริโย บ้านท่า <laughs> บัดนี้แม่มามันก็เลยผ่อนคลาย ลูกลูกก็ผ่อนคลายก็กล้าเข้าพ่อใหญ่โก้กล้าเข้าแม่ เออ หว่างปีใหม่นี่ก็ เอาแต่ขนมมาให้พ่อใหญ่โก้กับให้แม่เพิ่น เออ ผู้บ่เคยเว้าก็เอาขนมมาให้ เอานมมาให้ เออ ผู้บ่เคยจาก็ดาย ผู้ลางคนบ่เคยปากนำกันเบิด ฤดูกาลก็ที่ที่แล้วก็เว้าแหน่บ่เว้าแหน่ ปีนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นกันเองกันขึ้นครับ ก็ถือว่ามันแก่นกันครับ มันแก่นกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งยายมัยเลาคนมนุษยสัมพันธ์ดีแหน่จักหน่อย ครับ ดูแลลูกเต้า เลาดูแลลูกเลาดีครับยายมัยครับ เมี้ยนสิ่งเมี้ยนของดูแลสิ่งของให้ลูกเลาดีครับผม ลูกลูกเลาก็เลยมัก ลูกลูกเลาก็เลยรักหอมเลาครับ เลาสิก็เกิดมีความเกรงใจกันเกิดขึ้นเนาะครับ คันมีความเกรงใจมีความรักกัน ไปนำกันมันก็ราบรื่นพี่น้องครับ ไปนำกันก็ราบรื่นครับ ลางเทื่อ อ่ามีแต่สิซัดเสียมเหี้ยมใส่กันอยู่เรื่อยมันก็บ่ม่วนเดะอ่าลูกๆก็เห็นพ่อใหญ่โก้เป็นจั่งซี้แหน่ก็สิโอ้ยเลาคือมาเป็นตาซังแท้ท่าทางเลามาเป็นตากวนตีนแท้เขาก็สิคิดเดะลูกๆก็ได้ <laughs> แต่ใจจริงแล้วพ่อใหญ่โก้เป็นคนใจดีครับพี่น้องครับ เป็นคนใจดีแต่ว่าท่าทางอาจสิบ่ให้ครับ ลักษณะใจเอ่อลักษณะท่าทางคำเว้าอาจสิกวนๆเขาแหน่จักหน่อยครับ ครับ ลูกๆก็เลยบ่ค่อยอยากก็ก็สิมีแต่ผู้สนิทสนิทปีที่แล้วก็อีสามครับเอออีสามมันรู้ใจพ่อมันก็มีอยู่สี่ห้าหกคนล่ะครับเจ็ดคนแปดคนครับที่รู้จักนิสัยพ่อรู้จักอันนั้นพ่อ พ่อแม่มาฤดูกาลนี้ก็รู้สึกว่าสิเป็นกันเองกันหลายเติบครับ มีหยังก็อยากให้พ่อให้แม่กินครับผม เป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของกับทีมงานแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะครับผม เอาตอนนี้รอลูกๆครับ รอลูกๆก่อนครับ รอลูกๆทั้งพุ่นก็ได้ข้าวเหนียวครับ สะเดาปลาหวาน น้ำปลาหวานเนาะสะเดาน้ำพริกโอ้แซ่บเด้พี่น้องครับแซ่บเด้คันผู้ใดพ่อใหญ่โก้ก็มักอยู่ แต่ว่าตอนนี้สิขอข้าวต้มรองท้องไป ไปพลางๆก่อนพระเอกเจ้าไปแล้วเลี้ยวบ่ทันเนี่ยหมู่บ่ทันย้านบ่ทันพ่อใหญ่โก้พ่อใหญ่โก้จอดลี้อยู่พ่อใหญ่โก้จอดลี้อยู่เราบ่เห็นเราหม่ำอย่างเดียวเราก็ว่าอย่างน้อยเอาจอดอยู่นี่สองกูไปหาพ่อใหญ่โก้เราก็สิคิดในใจสามได้หยังไปแล้วครับ ศิลปินดังครับ ตลกตลกดังของสาวน้อย <laughs> ตลกดังของสาวน้อยเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เตรียมตัวเดินทางต่อยาวๆครับอัปเดตสถานการณ์ไปเรื่อยครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ